ขาหมูครับขาหมูขาหมูฝรั่งเศส
โหมึงเชื่อกันสดๆอย่างนี้เลย วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวต้องจัดซะหน่อย
โอ้ยอย่าแซงแถวสิจ๊ะ
ฮะ พ่อหนุ่มหล่อ
อย่าแซงนะครับอย่าแซงนะครับกินทีละคนครับกินทีละคน
ถ้าเกิดว่าเธอหิวมากขนาดนั้นล่ะก็ ทำไมไม่สั่งแกร็บเอาล่ะฮะมายืนแซงแถวแบบนี้มันนิสัยไม่ดีเลยนะจ๊ะ รู้ไหมที่พี่แกร็บเขามาส่งช้าก็เพราะพวกเธอนั่นแหละ แต่ขาหมูนั่นมันเป็นขาหมูร้านดังฉันเข้าใจใครๆก็อยากกินดูจากการที่มีคนมาต่อแถวหน้าร้านเยอะขนาดนี้เธอก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันอร่อยขนาดไหนนะฮะ ที่เธอมาที่นี่ ก็เพราะว่าหมูกรอบหมด ใช่ไหมล่ะ ช่างเถอะยังไงเธอก็ไม่ได้กินอยู่ดีนั่นแหละ
เสร็จแล้วครับเอาไปเสิร์ฟให้โต๊ะสี่แล้วก็เอาไปเสิร์ฟให้โต๊ะหกด้วยสองคนนั้นมาก่อนส่วนอันที่เหลือไม่ต้องแดกแล้ว
แม่งจะปิดร้านหนีแล้วฉันแนะนำว่าไปร้านอื่นดีกว่านะ ขัดอยู่เรื่อยเป็นใครกันแน่เนี่ย ผมแค่จะกินขาหมู ทำไมมันต้องห้ามกันด้วยอ้อขอบใจมากที่หยุดแล้วฟังกันสักที ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพอาหารพูดง่ายๆก็คือ คิว ซี นั่นแหละและฉันก็ได้ข่าวมาว่าร้านขาหมูร้านดังนี้มันมีปัญหาอยู่นิดหน่อย พอดีได้ยินข่าวมาว่าถ้าเกิดว่าใครแดกอาหารร้านนี้ จะขี้แตกเหมือนกับไส้รั่วเลยล่ะ กลัวละสิ และแน่นอนฉันจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ เพราะฉันคือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพอาหารถ้าไม่ทำกูก็ไม่มีแดกเหมือนกัน รู้แบบนี้แล้วรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงอะฮะ เอาละอยากจะกินก็ตามไปสิ
ทำไมมันมีกลิ่นโตโต อืมกลับเข้าร้านไป รู้สึกว่ามีอะไรแปลก
ลูกพี่ครับมันบูดแล้วอ่ะ
ๆมึงก็ยอมมันออกไปข้างนอก แล้วมึงกลับเข้าไปเข้าใจไหม โอเคเดี๋ยวหมาจรจัดแถวนี้ก็มาแทะซะไป ปิดร้านครับปิดร้าน
หมูบูดอย่างนั้นน่ะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะไอ้ชิบหายแล้วกรมอนามัยมายังไม่ได้เอาหมูเก่าไปทิ้งเลยอ้อยอ้อย
นี่เลย เอ๊ะ แค่ฟอร์มาลีนก็แย่แล้วมึงเอาหมูบูดให้คนอื่นกิน
ใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับผมอย่าเพิ่งจับผมหมูผมซื้อมาจากโลตัส
มันนี่ก่อนเลยมาคุยกันดีๆ ผิดหลักอนามัยนะร้านเราเนี่ยฮะ
โลตัสมันลดราคาโอ้ยโอ้ยอย่าล็อก
นี่ล็อกเลยสารภาพมาว่าหมูที่มึงขายอยู่หน้าร้านน่ะเน่าไปกี่วันแล้ว
มันเน่าไปห้าวันแล้วเน่าไปแค่ห้าวันเองผมคิดว่ามันขายต่อได้
แทนที่จะไปซื้อหมูใหม่มาให้ลูกค้ามึงก็เอาของค้างสต็อกมาขายต่อได้ว่ะกูจะเอามันไปแขวนในทวิตเตอร์แน่ ขาหมูเป็น